กราบสวีดัสสวัสดีคนดูที่เข้ามาดูทุกๆคนด้วยนะครับ ตอนนี้เราอยู่ในเกม Birdie Crush วันนี้เราจะมาไต่หอชั้นที่ ยี่สิบสี่ กันนะครับ มาดูภารกิจกัน ภารกิจนะครับ มีสถิติได้อย่างน้อยหนึ่ง under par และใช้ skill Wormhole เพื่อตีให้ได้ใกล้หลุมไม่เกิน ห้า หลานะครับ skill Wormhole เป็นยังไงเดี๋ยวดีดนิ้วให้ดูนะครับ อ่า และตัวละครที่ผมเลือกนะครับ ก็จะเป็นคริสไม้หนึ่งเออเอาเราเลือกคริสเป็นไม้หนึ่งนะครับ มาดูในเกมกันเลย ด้วยสนามแรกนะครับ ไม่ค่อยมีอะไรมากเนาะก็แค่ตีให้ได้ item ชิวๆไป ตีไป นี่ได้ perfect ด้วย อ่า ได้ item ด้วยนะครับ ได้ perfect ด้วย ได้ item ด้วยเนี่ยนะครับ นี่คือ skill Wormhole นะครับ ให้เราใช้อย่างนี้แล้วตีให้ใกล้หลุมไม่เกิน ห้า หลานะ อ่า อันนี้เราต้องตีให้ถึงตรงนี้ก่อนนะครับ เพราะไม้ตีไม่ถึงหลุมเนาะ ตีไปเลย จากนั้นนะครับเราใช้ skill Wormhole ไปเลยนะครับ ใช้ไปเลย อ่า เล็งดีๆนะครับ ลมไปทางซ้ายนิดหน่อย ระยะนี้จะได้ไหม น่าจะได้แหละ อ่า ลองดูนะครับ อ่า ไม่ได้ perfect เนาะ ไม่เป็นไร ฟาดไปเลย ใกล้หลุมห้าหลาไหม เต้ง อ่า คิดว่าน่าจะไม่เกินเนาะ นี่ได้ สองจุดหก หลานะครับ ก็โอเค อ่า นี่นะครับ ผ่านไปแล้วหนึ่ง หนึ่ง quest เนาะ เหลืออีกหนึ่งรอบ เออ ผ่านไปแล้วหนึ่งรอบ เล็งดีๆนะครับ ไม่อยากเริ่มใหม่เนาะ ขี้เกียจอะ <laughs> ได้เบอร์ดี้นะครับ สำหรับสนามแรก มาดูที่สนามที่สองนะครับ สนามที่สองโอ สนามที่สองไม่มี skill Wormhole ให้นะครับ worm Wormhole ให้นะครับ เออ ให้เราตีไปแค่ แค่ตีอย่างเดียว แค่ตีอย่างเดียวครับสนามนี้คือได้ par สามเอง มันให้แค่ par สามเราเองเนาะ ตีไปเลย โอเค คิดว่านะน่าจะตีให้ได้เบอร์ดี้นะครับ มันถึงจะแบบทำให้เราแบบใจไม่ต้องเต้นมากเวลาเจอสนามที่สามนะครับ นี่เราตีให้เข้านะ ขอเล็งก่อนแป๊บนึงนะครับ ประมาณนี้ อ่า ลองตีดูนะ โอเค นึกว่าจะกระเด้งออกไปซะละ สนามที่สองก็ผ่านไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูที่สนามที่สามกัน อ่า มาถึงที่สนามที่สามเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ เราต้องตีให้ได้ item ด้วยนะครับ เพื่อจะเอา item ไปทำภารกิจสุดท้ายนั่นก็คือใช้ Wormhole ในการตีให้ใกล้หลุมไม่เกินห้าหลานะครับ ตีให้ได้ item ด้วยนะ อ่าไม่ได้ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวลอง ลองตีอีกรอบ เพราะรอบนี้มันไม่เอาสกอร์อยู่แล้ว ให้เราตีให้ใกล้หลุมก็พอนะครับ นี่ได้ skin skin อะไร ได้ skill wormhole มาแล้วนะครับ อ่า มาลองดูกัน ต้องเล็งดีๆนะครับ มาลุ้นกัน มาลุ้นกัน ได้ไหม จะผ่านไหมสำหรับด่านนี้ ชั้นนี้จะผ่านไหมเอ่ย ได้ไหม โอเค โอ้ เกือบถึงหลุมพอดีเลยนะครับ ห่างแค่ หนึ่งจุดหนึ่ง หลาเอง สบายมากด่านนี้ผ่านแล้วนะครับ ตีให้เข้าหลุมก็พอ ตีไปเลย เข้าหลุมเรียบร้อยมาดูกันว่าจะผ่านไหมสำหรับด่านที่ ยี่สิบสี่ นะครับ ชั้นที่ ยี่สิบสี่ เนาะ มาดูกันผ่านไหม ผ่านเรียบร้อยนะครับ กับการไต่หอชั้นที่ ยี่สิบสี่ ฉิวเฉียดมากเลยเกือบไม่ผ่านละ อ่าก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับช่วยกันกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมแล้วก็กด subscribe ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่กับชั้นที่ ยี่สิบห้า ติดตามดูได้เลยนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ